ทุกคนเคยเล่น Left four Dead กันไหมครับ Left four Dead เนี่ยเป็นเกมที่แนวยิงซอมบี้ตะลุยเนื้อเรื่องต่างๆ ซึ่งมีมาสักเอ่อสองสามภาคมั้งจำไม่ได้และเกมนี้ผมนะไม่ได้เกมยิงซอมบี้ธรรมดานะถ้าใครเคยเล่น Left four Dead เนี่ยคือซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถแต่ตัวต่างกันไปเช่น Hunter Boomer อะไรอย่างงี้ประมาณนี้หรือว่าแทงค์นะครับหรือว่า Charger อะไรอย่างงี้ก็บอกว่าแม่งโคตรโหดซอมบี้เกมที่นั่นนะโหชิบหายเลยนะและซอมบี้เกมที่นั่นที่โหดชิบหายแล้วก็มาอยู่ใน Roblox ไปที่เรียบร้อยแล้วที่บอกเลยว่าโคตรมันนะถึงอาจจะ เออไม่ค่อยมันเท่าตัวเกมต้นฉบับประเถิดนะเพราะว่าตัวละครเหลี่ยมๆอะเนาะใครมันจะกลัวซอมบี้ตัวเหลี่ยมๆใช่ไหมทุกคนงี้เฮ้ยโดนดึงโอ้ โอ้โมไอโดนดึงโมไอโดนดึงโอ้โอเคครับไม่ต้องพูดว่าทำเพลงแล้วเราก็ไปดูกันเลยละกันนะครับทุกคน let's go เฮ้ยได้เป็นคนว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงเจอกู จุ๊บ เอ้ยเอ้ย เข้าไปเดเข้าไปเดอะไรบนอะอะไรบนอะเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย ใหญ่ใหญ่เข้ามาเห็นเลย กลัวกลัวกลัว ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนสวยเพื่อนแคมป์เลยเพื่อนบนเนี้ยแคมป์เลยแคมป์เลยแค่แหละ เรื่องใครอ่ะ ยิงไม่เลยมึงช้าดอมึงช้าดอมึงช้าดอไอ้กระจอก ไอ้พวกมึงกระจอกเออใครใครโดนดึงอ่ะ สวยเพื่อน เอ้ยเราข้างสามัคคีกันเลยอ่ะ เอออะไรอะไรอะไร จะดึงกูเหรอจะดึงเหรอจะดึงเหรอเออมันอ้วกมันอ้วกใส่มันอ้วกใส่มันอ้วกใส่ที่มันอ้วกใส่ ที่นี่ เฮ้ยโดนชาร์จมีคนโดนชาร์จอ๋อโอเคตายแล้ว เอ้ยคนโดนดึง คนโดนอะไรไม่รู้เรื่องช่วยอยู่ยิงไม่ได้ติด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 บ้านเฮ้ย ไม่ไปช่วยหน่อยเหรอคนนั้นน่ะตายแล้วนะเฮ้ยไอ้หนุ่ม เอ้ยคนดึงโอ้มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลยไม่รู้ใครใครมามั่วเลยมั่วเลยเลยมั่วเลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ไอ้ผู้นายทำไมเพื่อนใจดำจังกับเพื่อนโอ้จบแล้วเพื่อน โอเคเพื่อนเออเฮ้ยเฮ้ยอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนช่วยอยู่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยคิดอะไรเนี่ยโอ้ โอเคเพื่อนช่วยอยู่เพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อนเออใครโดนอะไรอ่ะเอ้ยอะไรวะโดนโดนมึงโดน Charger แน่นอนอย่างงี้เฮ้ยโดนดึงโอ้ โอ้โมไอโดนดึงโมไอโดนดึงโอ้เฮ้ย อ่า ยิงมันดี โอ้ย ไอ้ยูนี่นี่ เฮ้ยสวยเพื่อน โอ้ยเกมเกย์โอ้เบอร์ไหนแล้วนะอ๋อ อ๋อ what we what อะอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนหลังเพื่อนโอ้ถึงจะตูด มึงเอาเหรอเอาเพื่อนกูเหรอ เอาเพื่อนกูเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูเหรอ เติมเลยกูเติมเลยกูเติมเลย อ่าเติมเลยเติมยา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 เลย เอ้ย Hunter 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 ตีแล้วไหนวะเมื่อกี้พี่เห็นไหนวะข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ยโดนกระทืบ เอาไม่ใช่เอาเอาตายนี่หว่าโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hunter เอาโดดเลยไปแล้ว <laughs> ไอ้กระจอก Hunter ยิงเลยยิงเลยพวกกระจอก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 นี่ไงพวกกระจอก เฮ้ยเพื่อนตรงข้างหน้าเต็มเลย คุ้มกันอยู่เพื่อน Boomer มา Boomer ตัวแตกเลย เฮ้ยอ้วกอ้วก นี่ไงนี่ไง เฮ้ยใครมาเอาโอเคธรรมดาโอเคไม่ไง โอ้ย Charger น้องลองด้วยน้องโอ้ยเดี๋ยวชาร์จไปแล้วโอ้ เพื่อนเออ Hunter เอาไม่ใช่ดีกว่าตีตี อ้วกเหรอมึงอ้วกเหรอมึงอ้วกเหรอไอ้กระจอก เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าดึงอย่าดึงไม่ดึงไม่ดึงเอ้ยร้องไห้ร้องไห้ยิงเลยร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอยิงเลย <laughs> ไอ้จริงวะจริงๆไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ควรยิงทุกคนไม่ควรยิงนะมันจะคั่งทุกคนเราไม่ควรยิงนะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงไปมาขึ้นมาดิ <laughs> อีหวานเลยแกคนเองดีวะ เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมีใครจะขึ้นมา เอาเฮ้ยอะไรใครตายวะ ไม่ช่าง อ่าไอ้พวกซอมบี้กระจอก โอ้ข้างโอ้มาข้างมันตีโมไอโอ ก็จอกจอกไม่หรอกไม่จอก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 มาจอกจอกก็จอกว่ะจอกว่ะ อ่ะจอกว่ะจอกว่ะ <laughs> พี่มาน้องเอ้า โอ้ยเป็นคนเหรอวะเนี่ยโถ่เว้ย เว้ยซอมบี้ซะอีก เซ็งเลยว่ะ เอออะไรอ่ะ เห็นแล้วเว้ย เฮ้ยอย่านะ อ้าว เข้ามาใกล้กู ฮันเกไอ้พวกฮันเกเข้ามาใกล้กูพวกฮันเกไอ้พวกฮันเกเข้ามาใกล้กู กระจอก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 พวกกระจอกพวกกระจอก เออโดดโดดอ่าว้าวดีว้าวดีกระจอกว้าวดีเอ้โดดแดกระจอกไอ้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 เอ้ยตก ตกเลย ตกกระจายหมดเลยเพื่อน โอ้ย Charger เพื่อนเพื่อน ไอ้ Boomer ด้วยโอ้โอ้ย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 อะไรอ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอาเพื่อนไม่นะ โอ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนหรืองานให้เพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อนเอ้ย Charger มาน้อง เออไปชาร์จกูโอ้โอ้มันติดมันติดโดนเลยโดนเลยอย่างงี้โดนดิเอ้ยเอาดิดอกเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยโดน อืมอืมเออ Hunter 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 เหรอ Hunter เหรอ มึงกรเหรอไอสัตว์มึงกรเหรอมึงกรเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยแทงโอ้แทง โอ้ย Hunter ไอ้ Hunter Charger สวยเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนกำลังลนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอ้า <laughs> ไอ้โตขี้โกง โอ้ย ไอ้เหี้ยจุดได้จุดได้ โอ้ยมึงแค่โบไอวะเนี่ย พอแล้วพี่ชายโอ้ยมึงแค่โบไออ่ะโอ้ย โอ้พี่ชาย โอ้ยพี่พอแล้วพี่เอาพี่เอ้ยพี่ใครเนี่ย พี่พี่พี่ก็แค้นผมเกินพี่พี่พี่พอเหรอพี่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 ชายครับ ไอ้เหี้ย เออยิงกูอ่ะอย่าอย่ายิงกู ยิงไม่ถึงไอ้สัตว์ไกลเกิน มึงก็ได้ดึงเลยโอ้ก่อนเออตีเลยดึงเลย อ้อ เฮ้ย hunter ไอสัตว์เจอกู เออ ไปยังไงวะไอ้เหี้ยเอออ้ามึงเจอกู เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ตาย มันโดน Charger กระทืบตายไปแล้วพี่หาย อย่า hunter แล้วน้อง hunter มาน้อง ฮ่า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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เออโดนอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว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 โดนอะไรวะ โอ้ไม่ใช่แล้วโดนที่อะไรวะฮ่าฮ่าตัวตัวขึ้นอะไรวะเนี่ย สปิกสปิกอ๋อตัวพ่นอ้วกโอเค ฮะแค่เนี้ย โอโอเคโอเค ว้ายโอ้ เฮ้ยมีปืนอ่ะมีปืนอ่ะโกงอ่ะมีปืนอ่ะมีปืนอ่ะ เฮียโดนโดนแจ็คกี้ขุมหัวไอ้เหี้ย โอ้ Speaker โอ้ตัวกระจอกเฮีย วิ่งไปเลยวิ่งไปถุยเลย เอาไปไหนกูเนี่ย วิ่งเอาอะไรวะนี่เมื่อกี้ปะ ตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลยจุก จุก จุกกูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนแจ็คกี้หัวหัวไปแล้ว เอ่ม อ๋ออ๋อโดนอะไรอ่ะอ๋อ โอ้โหหลังคาไอ้น้องเดี๋ยวมึงเจอกู มึงแค่หลังคากันหรอได้เด้ได้เด้ได้เด้ แล้วขึ้นมาไงวะไอ้เชี่ย แล้วเฮ้ยคนดึงมีคนโดนดึง เฮียคน แล้วมันขึ้นไปยังไงวะเดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้มันชำนาญมันเซียน มันจะขึ้นไปยังไงอ่ะ มันขึ้นไปยังไง เออ เออ <laughs> ไม่รู้ ขึ้นไปยังไงไม่รู้ กูเดินมั่วเลยแล้วกันไอ้น้องเอาดิเพื่อน เออ นายก็กำลังหาทางขึ้นใช่หรือไม่ อ่าไม่ไปทางขึ้นแล้วเนี่ย อ่าขึ้นฝั่งไหนแล้วมันคิดว่ามันขึ้นไปยังไงกันวะ เอาเฮ้ย <laughs> นายก็งงเราก็งง ขึ้นยังไงไม่รู้โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยขึ้นไปยังไงวะข้างบนน่ะ โหย ออกเกม